พาทำธูปเทียน ดอกกุหลาบจากใบเตยด่างค่ะ ไว้ตกแต่งกระทงนะคะ เราใช้ใบเตยด่าง พับไปด้านหลังแบบนี้ จากนั้นใช้ธูปค่ะ แซมเลย แล้วหมุนๆแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราพับใบเตยขึ้นบนแล้วกดลงล่าง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ดอกนี้เราจะเรียกว่าดอกกุหลาบตูม ให้เพื่อนๆค่อยๆพับแล้วก็หมุนแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ดอกใหญ่ขึ้นก็สามารถต่อดอกได้โดยการใช้ใบเตยอีกหนึ่งใบนะคะ ต่อได้เลย เวลาเก็บงานนะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ขยับส่วนปลายลงมานิดหน่อย จากนั้นก็ใช้แม็กค่ะ แม็กเย็บได้เลย ประมาณนี้นะคะ ดอกตูมเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นส่วนของเทียนนะคะ เทียนเราจะทำเป็นดอกกุหลาบบาน เหมือนกันค่ะ เราจะพับใบเตยไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พับใบเตยลงล่างแบบนี้หนึ่งครั้ง จากนั้นหมุนเลยค่ะเพื่อนๆ หมุนเสร็จแล้วก็จะมาเกลียวกลีบนะคะ เกลียวแบบนี้ไปเลยค่ะ ระหว่างทำก็ต้องจับด้านล่างให้แน่นๆนะคะ จับให้เป็นรูปเป็นทรงแบบนี้เลย ค่อยๆทำไปค่ะเพื่อนๆ ดอกเล็กดอกใหญ่ตามใจเพื่อนๆได้เลย ถ้าอยากได้ดอกใหญ่ก็ต่อใบไปอีก เราจะค่อยๆเกลียวไป แล้วพอใกล้จะถึงปลายสุดนะคะ เราก็จะพลิกด้านกลับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เกลียวด้านล่างต่อให้แน่นๆนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ใช้แม็กนะคะ แม็กเย็บได้เลย จากนั้นเราจะมาทำที่เสียบนะคะ เราก็จะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ให้เพื่อนๆตัดส่วนด้านล่างของก้านออกแบบนี้นะคะ ตัดสั้นตัดยาวตามใจเพื่อนๆได้เลยนะคะ เราก็จะทำประมาณนี้ จากนั้นเราใช้ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ หักออกสักนิดหน่อย ตามความยาวที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็เสียบไปด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ใช้ในการตกแต่งกระทง กระทงปีนี้สวยมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามที่คอยให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ